ครับ อันนี้เป็นเมนบอร์ด ASUS ASUS <laughs> อ่านไม่ออก รุ่นนี้แหละครับ ที่เห็น ก็ใส่แรม ดี ดี อาร์ ทู ครับ เป็นบอร์ด เจ็ดเจ็ดห้า มีการ์ดจอ onboard ตามนี้นะครับ ก็ทดลองตรวจดูแล้ว test แล้ว BIOS jump นะครับ ก็ไม่มีแตกไม่มีบิ่นไม่มีอะไรนะครับ โอเค อันนี้ทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ก็คือมารออยู่ที่หน้าบูธแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง restart ดู อันนี้ restart แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปก็คงจะบูตได้นะครับ ก็ก่อนที่จะทำการโพสต์ขายก็ได้ทดสอบคุณภาพคร่าวๆแล้วนะครับ ว่า BIOS เอ้ยว่าเมนบอร์ดตัวนี้ทำงานดีนะครับ ก็ทดสอบได้ในระดับหนึ่งจึงเอามาโพสต์ขายครับ ใครสนใจก็จัดการสั่งซื้อได้ครับ ของดีมีน้อย สวัสดีครับ